สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวทักทายยามมื้อเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่งตัวสวยได้มื้อนี้ก็ได้ใส่ชุดแดงนะคะมื้อนี้ก็สวยทุกวันนะคะ เพื่อในความสุขของเจ้าเองนะคะเว้าแข่งกันกับทางหมู่บ้านเนาะค่ะเพิ่นกำลังประกาศเรื่องนั้นเรื่องนี้นะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นประชาสัมพันธ์เรื่องการกินสุกๆดิบๆว่าซั่นเนาะค่ะเนาะป้องกันการเป็นพยาธิต่างๆเพิ่นว่าจั่งซั้นโอ้นะคะบรรยากาศดีฝนตกปรอยๆตอนนี้หยุดแล้วนะคะคุณครูก็เลยได้ออกมายืนเว้าหน้าบ้านใบมงใบไม้หล่นเต็มเลยเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิสดชื่นเขียวขจีนะคะร่าเริงแจ่มใสต้อนรับเช้าวันใหม่นะคะไปเบิ่งหมอลำก็ป๊าดเนาะฝนตกห่ำคักๆเนาะค่ะคักแฮงเลยล่ะวงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถึงกับได้หยุดการแสดงเนาะค่ะไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นพากันลงมาป๊าดนะคะน้ำเครื่องแข็งน้ำท่วมพู้นขนข้าวขนของกลับบ้านฝนก็ได้เนาะเบิดหลายๆมื้อก็บ่ได้ตกมาตกมื้อมีมีงานแสดงก็เสียใจทั้งผู้แสดงเสียใจทั้งเจ้าของงานทั้งผู้ชมที่จะไปเบิ่งแม่นบ่คะที่จะไปเบิ่งเสียความตั้งใจแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะมันเป็นอิหยังก็ธรรมชาติธรรมชาติบังเอิญว่าฝนเทลงมาอย่างหนักจังซี้เนาะค่ะในของวงสาวน้อยลำเพลิน show ก็ยังดีเนาะค่ะที่เพิ่นได้แสดงอยู่ทางศรีสะเกษก็ได้แสดงไปแต่ว่าในระหว่างการแสดงก็มีการแหละเนาะบัดนี้ฝนตกฝนห่ำ <laughs> ฝนตกฝนห่ำนะคะก็เลยอู้ถือว่าลำบากเนาะค่ะการเป็นศิลปินหลีกเลี่ยงบ่ได้หน้าหนาวก็อู้ยหนาวเนาะหลายๆองศาอิหยังก็ แปดเก้าองศาก็ได้แสดงนะคะลมพัดตึงก็แสดงยามร้อนแดดแดดร้อนๆก็ได้แสดงนะคะแล้วบัดนี้ยามฝนฝนตกก็ได้แสดงนะคะก็เป็นอ่าก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราบ่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะอ่าเราเป็นหยังก็เป็น เอฟ ซี นอนเบิ่งอยู่เรือนเคลียร์โทรศัพท์ไปก็เบิ่งด้วยความอ่าเห็นใจนะคะเบิ่งด้วยความเห็นใจว่าแต่ละคนก็มีสปิริตในการแสดงสิเซาก็บ่ได้แล้วเนาะเจ้าภาพเพิ่นบ่สั่งจั่งซี้นะคะเราก็เบิ่งไปนะคะเห็นอ่าศิลปินเพิ่นแล่นเก็บตงเก็บเต็นท์ <laughs> ก็ต้องให้กำลังใจเห็นเก็บเต็นท์นะทางไอ้ทางไอ้ศิลปินหมอลำมีน้องอ่าจำได้อยู่ค่ะที่มีน้องเอกชลวรินทร์มีน้องสวยเนาะค่ะที่เพิ่นออกฉากมาแล้วมันมีมีเต็นท์กางไว้นะคะทีมของทีมของนางยักษ์เพิ่นออกมาแล้วก็พากันเก็บเต็นท์เก็บหยังกันก็เป็นการเบิ่งของเฮาที่ผ่านทางจอนะคะด้วยความประทับใจนะคะให้กำลังใจทุกคนทุกท่านในการเบิ่งหมอหลอกหมอลำนำกันม่วนๆนะคะอ่าน้องฮักแพงก็ดังก็ปังคือเก่านะคะศิลปินหลายๆคนที่เพิ่นมีพ่อๆแม่ เอฟ ซี ฮักแพงเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ดีเพิ่นก็หมานเนาะแล้วก็ไปเห็นตอนไลฟ์สดใกล้ๆแจ้งทางแม่เพิ่นขออนุญาตเอ่ยถึงคือเพิ่นใส่ชื่อว่าแม่เสี่ยวเนาะเพิ่นมาแจกทิป อ่าให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีแล้วก็แม้กระทั่งแดนเซอร์ที่บ่ได้ออกฉากนะคะโดยครูปอเพิ่นมาแจกก็โอ้
เป็นวันที่สิบสามนะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับเดือนสี่
นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามว่าเพิ่นมีเนาะเพิ่นมีเงินมีคำก็แบ่งปัน
ซึ่งกับวันนี้กับเป็นวันสำคัญทาง พระพุทธศาสนาของ
ซึ่งได้ยินชื่อเพิ่นมาตลอดก็ขอชื่นชมเด้อแม่เด้อ
ชาวพุทธเรานะครับได้นับถือมาก็คือเป็นวันพระนะครับ
ฮักแพงศิลปินหมอลำแล้วก็ให้กัน อ่าแจก ทิปแจกกำลังใจแจกมาลัยให้กับลูกๆนะคะก็ถือว่า
ดังนั้นนะครับเมื่อนี้ก็ถ้าพี่น้องนะครับท่านใดนะครับ
คนเฮาไปเบิ่งเฮาก็รู้สึกดีใจโอ้อยากมีเงินหลายๆคือเพิ่นอ่อนซ้อนก็ให้
ว่างนะครับก็ได้ไปทำการทำงานนะครับ
ดังๆปังๆไปนะคะ อ่าภาพประทับใจหลายๆอย่างที่อยู่
ขอเชิญนะครับ
ด้านหน้าเวทีเมื่อคืนนะคะในการฝนตกเห็นเพิ่นเก็บของเก็บหยังซอยกันน่ะ
ลงมาร่วม ทำบุญตักบาตรน้ำกันนะครับ
มันก็เป็นสิ่งดีงามนะคะทักทายยามเช้าให้ทุกคนโชคดีมีชัยบรรยากาศดีๆคุณครูก็ขอทักทาย
ในมื้อนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่อง
นะคะเดี๋ยวสายๆพอดีมันเว้าแข่งกันกับเพิ่น
หนึ่งนะครับเกี่ยวกับ
บ่สามารถเว้าเรื่องราวได้ได้หลายกว่านี้นะคะ
เรื่องงานบุญ ผ้าป่านะครับที่
เดี๋ยวจะฟังเพิ่นว่าจะเป็นแบบใดเดี๋ยวทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
เราได้ประชุมกันไป เมื่อ
สู้ท้อนั้นแล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อย ก็คงมีบ้างที่ท้อถอยเลี้ยวมองข้างหลังยังมีคน รอ ถอยหลังกะลมคนรอทับถมหัวบอแนมเห็นแต่หน้าแม่พ่อ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรค มากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี้ยงหนักเอาเบาสู้ เผชิญ คนมองต่ำต้อยความรู้มีน้อยเหลือเกิน ทำหยังก็พอ กระเทินบ่ดีเด่นดัง สำเขา แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ทกส รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังได้ก็ต้องกู้เขา สิมาขายเขาในเล่าเหลือพอได้กิน สู้เด้ออีลา เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขา หมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติชิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธกส รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังได้ก็ต้องกู้เขา สิมาขายเขาในเล่าเหลือพอได้กิน สู้เด้ออีหลา เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติชิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ